ซิ่งซิ่งน่ะก็เอาเลย สบายดีพี่น้องเอาขึ้นเบิดโลด ซึ่งน่ะ คนคองอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้ว มาพริกมาเพิกนี่ก็เอามาขึ้นรถ
มีข้าวมีข้าว
ฮะ ซึ่งซึ่ง กระโตกเอาเมียนใบหนึ่ง อืมไม่บ่ต้องเอาขึ้น
เป็นนัว
แป้งนัวเขาบ่ทันเอาขึ้นบ่
พอแล้ว
เออเอาไปซึ่ง พามัน ปลาตัว น้องเทนมาหนึ่งข้าวเมียน
คือข้าวกันหนึ่งที่ได้นะ
พามันอีจ่อยพาเพิ่นบ่เอา
ปลาแดกเอาคือเนี้ย ปลาแดกนะ
เอาขึ้นเฮ้ยนี่ นี่ประแดง
รอแกล้งเลย มาโลดนะ
เขาเอาขึ้นจากอันเลย เราไปอยู่น้ำนองทาแม่ ชอบน้อง
พริก
น้ำพริกกล้วย โอ้ยขอโทษขออภัย เป็นหวัด ยังบ่ได้เบิดง่าย
ย้ายน้ำพริกเนาะ
น้ำพริกกับมะกล้วยนี่ก็เอาขึ้นไปเมียนโลด
ได้
มะกล้วยเอาเข้าไปเมียนในเฮือนเด้อเด้อ
เออ
เฮือนห่อข้าวต้มจะได้ข้าวสิลอยเบิด
เป็นเนื้อเอาขึ้นตำราเนาะ
อืมมันเต็มเลยค่ะ บัดได้แล้วงานกับพี่น้องเอ้ย หัวหมุนอีกอะขนลงมา แต่ก็ใส่มีดเด้นี่นะเฮ้ย ล้างมีดแล้วก็เสียบเมียนไอ้มันบ่มีบ่อนใส่มีด เสียยังใส่
ใช่
เอาพริกบ่
เออ
พริกกระสอบหนึ่ง
มัดไปก่อนเลย
มัดหมดยังตั้งสิโลด กินข้าวแล้ว
ย่างแล้ว
เอาแม่น้องเทนเฮ็ดกินขึ้นไปนี่
ตอนนี้เขาจะครัวปลาอยู่แล้ว
ยังสิถากินปลาอยู่บ่ ไปกินแกงปลาก่อนเฮ้ย
เหี่ยววะ
ชนโหลดสิบล้อก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> โพดโพ โอ๊ย น่ากินบ่ เมื่อจะมาแรงสิได้หนึ่งขาวกินอยู่เทิงพี่น้อง ไปหอมไปแล้ว เจอผมอีก นางก็มาซอยแต่เช้าพี่น้อง ก็ใจยะสุขุสุคนเนาะ เดี๋ยวมันก็ลงลงมาอีก จะไปเล่นใช้สักแปดเมตรได้ ลูกไส้ก็เป็นหวัดโอ้ย ให้เอื้อยหนังเผา
แต่ละคน อยากเอาไป เสียบใส่
เสียบใส่
ใส่สม หมอเขาว่าสามแปดเรา
ไปฉีด
สบายดี
เบิดเงินเท่าไรแล้วเมื่อคืน
หกสิบ
ซื้อกินเด้
รวมถึงทำได้หาทาง ในสถานที่
แรงของไปขาย
บอ เออ เมื่อแรกของอีชิงเรา
เดี๋ยวรถซิ่งเสียหลายเลยรถซิ่ง
ข้าวอัน
เฮ้ยแป๊บเดียวเปิดเลยทราบอ่ะ นอนมาหน่อย
โมเบิร์ตคาร์บซีพัน
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเป็นทางพ่อเออเป็นทางแม่แม่ก็เจ็บคอคือทำลายก็เจ็บคอ ไปเฮ็ดเวียกนำเขากัน
แม่มาขอ
ลูกจะขึ้นไปอยากอยู่นำแม่
ไปเชิญก่อน
ขึ้นไปยังเอาน้องนุ่งสิถ่ายคลิป ให้เราเช้าจอยลงมาคนมาฟอง นอนก็ดึก เมื่อคืนพากันนอนจนสามทุ่มอะ เจ็ดโมงก็พาลงมาเมื่อคืน ตะกี้รถซิ่งสาวบาทบางน้อยก็ได้
ปล่อยสิพาเราไปขี่รถ
มังกร ขับเป็นบ่
เป็น ห่างสิพาไปขี่
บักเทนบ่อยู่ บักเทน
เอาจริงคอนะ
คอหยัง
คำนั้นนะ
อืม
กล่องปลอมไม่สิเอา
ฮะ
ไม่ใช่
ว่าใช่อยู่ใส่
มันจะคล้ายกับน้ำปลาครับผม
ไม่ใช่กูนี่ไปเอานะ
เอาเองให้น้ำปลาเด้อกับอันนั้นยัง
เกลือเกลือก็เอาออกมา อีร้อยเอาเกลือมาหน่อยอีร้อย
นะช่วยนะ
เกลือทงหนึ่งลูกอย่าคายออกประตูเท่านั้นนะ
ไปเกลือเกลือ
อืมเฮ้ยพี่พี่เกลือนะเฮ้ย โอ้ยจ้ะ เออมันเบิดแล้วก็จังลงมาเอาใหม่
ไปครับ
ลูกชายก็นอนอืม
ดีว่า
<laughs> จอก
เอ่อเผาวันนี้ใช่ไหมคุณยาย
เออทางหน้าอะไรอย่างไปอีก
เผาวันนี้
เอาแพ็คหนึ่งเออเอาโลหนึ่ง
ตักบาตร
อืม แป้งนัวเอาละบ่ ลูกชายก็นอนคลิปก็อยากถ่าย
เอาไปใช้กัน
อ่าอ่า
ว่าจะใคร
แป้งนัวเอาละ แป้งนัว
ตอนนี้พวกหนูเอาเอางานของพวกหนูก่อนให้มันเสร็จก่อน
เป็นนัวก็
จ้าเขาก็
ผู้แรกเฮ้ยเอาหอน
เอาตรงนึงนะ
บอกแต่ว่าเขากลับมาแล้วก็เสร็จนั่น
อืมเอาทงหนึ่ง ของแท้มัน อันนั้นอยู่ดอก
ว่าของเรามันงานใหญ่อยู่แล้วเนาะคุณยาย
อืมโอเค
ว่าจะใช้กัน
โอ้
พรุ่งนี้พวกหนูทำห่อข้าวต้ม
คลิปฉันก็อยากถ่ายรูปฉันก็อยากเอาของฉันก็อยากขายพี่น้องเอ้ย เอาจะใคร ไอ้เทนไปเปิดประตูเมียทางไหนบ่ เอามาว่าสามหน่วย
มันยังมัน
เมียนหนึ่ง
สลนทะเลแล้วคุณยายเนาะ
อืม มาอีก
จ้าจ้าสวัสดีค่ะคุณยาย
ก็บอกทีละสองนะลูก
นั่งมันถ้าเราขึ้นได้นั่งกินค่ะ นั่นแหละจ่อย
บางลูกเอาขึ้นไปไหนได้ตุกหนึ่ง
บอกอืม มะกล้วยนะจะเอาไม่ได้จะเอาขึ้นมะกล้วยนะ
นั่นเป็นคำ เอาขึ้นไปแล้วไปเบียดทางใดพูด
ต้องเขาก็เอา
เจ้าน่ะพันลืม เป็นสอบก็คล้ายเป็นสอบ ตอนน่ะ อันนี้กะ ละอักเอียงมาล่ะ ของพี่น้องคนขึ้นจักแม่นจักรถแต่ยังบ่เบิดอยู่
เจอน้ำต้มบ้านอันรถ ลุกจนไปได้น้ำต้มมันเป็นอันนี้
ก็ได้ใส่ได้เลยนะ
ป้า
สิไปขายของบ่
บอสเสียไปอันอันจะซื้อ เขาซื้อซอยแล้วเขาอาจจะให้เราเอา
เออ
อันนี้อันหอมมาใส่คน ใส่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 ได้นี่วะ
เออใส่นี่ พอเขาสิเอาขึ้นนะ
หอมหอมเสริมก็อยู่นี่เลยหอมเสริมหอมปอ
อืม
ท่านไหนล่างเลยแม่สัวห้ามบอกเลย
สำบายดีเด้อพี่น้อง
ดึงดึงดึงมาเลย
อืม
หลายคนล่างอยู่ดอกจังเขาก็กลับมาเอาไปแป๊บเดียว
ไปเหยียบร้อย
อันนี้อันนี้
อิหยังนะ
คู่กระโตกเลย สิบเอ็ดแผ่นของเรา
หัวกระโตกลายปานน่ะบ่
จากแล้วก็เอามาเผื่อไว้อยู่แล้ว
ไปใส่ต่อได้นะ
มาเสียอันนี้ไปให้ไปซื้อแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเลยเอาผักหอมผักอิหยังมาให้ก่อน
เออ สี่สิบ
เพิ่มได้ไหมช่วงนั้น
ได้ เออนี่แหละใส่ละไปยุ มาแรงจากตัดเอาไปยุ่งยุ่งเอาแป๊บเดียว พักบัวกับข้าวป้อมหายไปกล้วยลก
อ่ะ ข้าวข้าว
ฮะ
ข้าว
หัวขา เพราะ
มึงสิไปใส่หยังล่ะสิไปบ้านน้อง
ว่าจะใส่ยังจะ บอนี่
บ่มาล่ะเจ้าสิขึ้นเทิง
นี่ทำทำทางไปไหน
ไปเหยียบร้อย ลูกชายคอยก็นอนน้อยเอ้ย น้อย น้อย ไม่ใส่อีก ปิดประตูเข้ามาทางนั้นนะปิดประตูเข้ามา โอ้ยยังคืออย่างลงมาเทละเด็กเทละหน่อยแทบาด เดี๋ยวโรงงานอยู่เทิงก็อยู่ลุ่ม <laughs> ว่างานอยู่เทิงก็อยู่ลุ่มสรุปแล้วนี่ โอ้ลงมาอีกแล้วซอง ไปได้พี่น้องจ้า ผักเบิ่งผักส้มนี่เด้อจ้า